ภาพดังต่อไปนี้ตั้งใจนำเสนอจริงๆเมื่อวานหลังจากที่การสมัครสสประเภทเขต
ค่ะ
สิ้นสุดกันไป
ค่ะ เมื่อวานวันแรก
ผู้สมัครแต่ละคนก็ก็จะได้เบอร์ละ
ใช่ค่ะ มีเบอร์ของตัวเอง
คราวนี้ใครอยู่พื้นที่ไหนใครอยู่เขตไหนก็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 กระจายกันลงพื้นที่ในเขตของตัวเอง
ลงพื้นที่ตัวเอง
เริ่มแนะนำตัวเริ่มแนะนำเบอร์ประจำตัว
ใช่ เพราะมีเบอร์แล้วต้องรีบบอกแต่เนิ่นๆ เพราะว่าทั้งทั้ง สามสิบสาม เขตอะที่เลือกอะมันเบอร์ไม่ซ้ำกันนะ แต่ละพรรคมันอาจจะไม่ใช่เบอร์เดียวกันไง
แต่ ถ้าพูดถึงประชาธิปัตย์นะ จุดที่น่าจะโฟกัสมันอยู่ที่เขตคลองเตยวัฒนา
อืม
ผู้สมัครเขตนี้ของประชาธิปัตย์ก็คือเอิร์ธ
เอิร์ธจำกันได้ใช่ไหมคะ
เอิร์ธพงศกรขวัญเมือง
ค่ะ ลูก
ลูกบิ๊กวิน
ลูกอดีตผู้ว่า
ลูกบิ๊กวิน
อืม มีอะไรคะ
ทันทีที่ได้เบอร์ขึ้นรถแห่เลย
อ้าว
ขึ้นรถแห่เลย เดี๋ยวจะให้ดูภาพสักนิดหนึ่งสิครับนี่นี่นี่เอาภาพแรกขึ้นมาก่อน
อื ม อุ้ยคุ้นหน้ากันทั้งสามท่านเลยนะ
เอาภาพแรกขึ้นมาก่อน
นี่
ไปกันทีละภาพก่อนนะครับเห็นไหมครับทันทีที่ได้เบอร์ก็คือเบอร์ห้าเขตคลองเตยวัฒนาประชาธิปัตย์เอิร์ธคน
ค่ะ
ขวามือสุด
ค่ะ หนุ่มสุดอะ
ขึ้นรถแห่
ค่ะ
มีใครนำครับ
คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ
ขึ้นรถแห่ช่วยหาเสียงให้กับเอิร์ธพงศกร
อืม
และซ้ายมือสุดใครครับ
สกต่ายคลองเตย ทุกคนรู้จักคนคลองเตยรู้จักเขาดีค่ะ
ภาพนี้ภาพนี้มันมีความหมายภาพนี้มันต้องถูกบันทึกภาพนี้มันนำไปสู่การตีโจทย์ทางการเมืองได้เยอะนะอย่างแรกต้องเข้าใจก่อน เอิร์ธพงศกรลูกบิ๊กวินเลือกลงสส ในนามประชาธิปัตย์ขณะที่พ่อก็คือบิ๊กวิน
ประชาธิปัตย์ ค่ะ
เลือกจะไปอยู่กับลุงตู่
รวมไทยสร้างชาติ
ไปเป็นหนึ่งในกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
รทสช
นี่ก็อย่างแรกแยกกันเดินมีความหมายอะไรตั้งไว้ก่อน อย่างที่สองอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค ครั้งนี้ประกาศเว้นวรรคตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ลงสสทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์
ไม่ต้องใส่ชื่อตัวเองในบัญชีรายชื่อ
ไม่รับปากเรื่องจะเดินสายหาเสียงช่วยประชาธิปัตย์
ค่ะ
แต่ เราจะได้เห็นอภิสิทธิ์ขึ้นรถแห่ช่วยพงศกรลูกบิ๊กวินหาเสียงแปลว่าอะไร
สองครั้งแล้วนะ
ตั้งไว้ก่อน
สองครั้งแล้วนะ คุณอภิสิทธิ์มาช่วยคุณเอิร์ธ
ตั้งไว้ก่อน คือเขตของเอิร์ธ
อืม
ก็คือเขตคลองเตยและก็เขตวัฒนา
ค่ะ
คลองเตยฐานใหญ่ก็คือชุมชนพูดกันแบบบ้านๆก็คือสลัมก็คือสลัมนั่นแหละ
ชุมชนคลองเตย อืมนี่สกต่าย
ชาวสลัม ชาวสลัม
ค่ะ
ขณะที่เขตวัฒนาเนี่ย
พื้นที่เก่า
มันเป็นเป็นเขตเศรษฐกิจก็จริงเป็นเขตเศรษฐกิจก็จริงแต่เขตนั้นน่ะ
ของคุณ ค่ะ
มุสลิมเยอะ
อืม
อดีตเจ้าของที่ดินย่านนั้นก็คือมุสลิม
ค่ะ
ดังนั้นจะมีสุเหร่าจะมีชุมชนมุสลิมอยู่แถววัฒนาไม่น้อย
อืม
ดังนั้นก่อนหน้านี้เราจึงได้เห็นภาพอภิสิทธิ์จูงมือเอิร์ธพงศกร
ลงพื้นที่
ไปคารวะผู้นำ ชุมชนมุสลิมทั้งหลายทั้งปวง
อืม
เข้ามัสยิดเข้าสุเหร่าไปร่วมกิจกรรมกับมัสยิดกับกิจกรรมสุเหร่าอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือ เขตวัฒนาเขตวัฒนาเนี่ยต้องเข้าหาชุมชนมุสลิม
ค่ะ เพราะเป็นพื้นที่หลัก
ถ้าพูดถึงคลองเตยคุณต้องเข้าถึงสลัมคลองเตยให้ได้
ต้องนึกถึงคนนี้
คนนี้เลย
สกต่าย
ดังนั้น
เขาปักหลักเหนียวแน่นมาก
ดังนั้น ประเด็นที่สามที่น่าถอดรหัสก็คือคนซ้ายมือสุด เขาใส่เสื้อที่มีสกรีนที่อกเสื้อหราเลยสกต่าย
คลองเตย
คลองเตย
ชัดเจนอ่ะ
ต่ายคลองเตย
อืมใครไม่รู้จักล่ะ
ที่มันต้องพูดกันอยู่เยอะเพราะต่ายคลองเตยเนี่ย เขาเป็นสายตรงของผู้กองธรรมนัสพลังประชารัฐ
อืม ค่ะ อ่ะ
แล้วทำไมสกต่ายทำไมต่ายคลองเตยจึงมาช่วยประชาธิปัตย์ทำไมไม่ช่วยคนของพลังประชารัฐ
มาช่วยพงศกร อืมทำไม
ผู้กองธรรมนัสว่าอย่างไรแต่แน่ๆถ้าไม่ไฟเขียว ต่ายคลองเตยมาช่วยประชาธิปัตย์ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
โอ้เป็นส่วนผสมที่มันโคตรจะลงตัวเลยนะ
ดูแล้วมัน perfect สำหรับพงศกรสำหรับเอิร์ธนะในการลงพื้นที่นะ
เป็น เอิร์ธนะคู่แข่งของเอิร์ธนะ ก็คือก้าวไกลและเพื่อไทย
ใช่
ขณะเดียวกันคู่แข่งของก้าวไกลและเพื่อไทยในเขตวัฒนาคลองเตยก็คือเอิร์ธ
อืม
เป็นคู่แข่งสามเบอร์สามคนสามค่ายที่สมน้ำสมเนื้อเที่ยวนี้
เขาเรียกว่าอยู่ในลีกเดียวกันนะเหมาะสมมากอืม
ประชาธิปัตย์ที่คลองเตยวัฒนาครั้งนี้เป็นข้อยกเว้นของภาพใหญ่ประชาธิปัตย์ภาพใหญ่ประชาธิปัตย์ในเขตกทมมันก็ยังเหนื่อยมากๆโคตรๆเลยแต่ยกเว้น
ค่ะ อืม
เขตคลองเตยวัฒนาเป็นข้อยกเว้นเพราะวัฒนา
ของเตยวัฒนาของเอิร์ธพงศกร
อภิสิทธิ์ออกหน้าช่วย
เต็มที่ด้วย
เพราะคลองเตยเฮียต่าย
สกต่ายมาเองมาด้วยตัวเอง
เฮียต่ายมาเองช่วยดังนั้นส่วนผสมที่โคตรจะลงตัวเลยในแง่ของการเมืองเห็นนะ
ใช่สำหรับพื้นที่นี้เขตนี้นะ
ใช่
แต่วัดวัดกันเป็นเขตเขต
ใช่ ต้องบอกว่าเอิร์ธเนี่ยเกิดมามีบุญจริงๆเกิดมามีบุญจริงๆโอ้โหสุดยอดแม่มีบุญจริงๆโชคดีที่สุดเลย
อืม
ผมว่าพละกำลังเนี่ยมากกว่าเอาเอาเอาดรเอเอามาดามเดียไปขึ้นรถแห่ผมว่าเอาสองคนนี้ขึ้นรถแห่สำหรับ
เพราะมาลงตัว
คลองเตยกับวัฒนานะสุดยอดที่สุดแล้ว
สองเขตนี้ถือว่าลงตัวที่สุดนะคะสมดุลที่สุดนะคะสำหรับประชาธิปัตย์รอบนี้นะคะ
นะ สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะเอิร์ธค่ะหมายถึงเอิร์ธค่ะสามารถได้สองแกนหลักแม่เหล็กเนี่ยเข้ามาช่วยขนาดนี้
สุดยอดเลยนะ